วัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวค่ะ
ฮะ
อะไรนะ
มา
แนะนำ
<laughs> 3 2 1
สวัสดี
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 ครับ
ครับ
ครับพวกเรา
พวกเรา SuperThai
SuperThai สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับเอาก่อนเลย
สวัสดีครับ TADALEESuperThai ครับ
สวัสดีครับ PLENGTHAISuperThai ครับ
สวัสดีครับ PEANUTSuperThai ครับ
สวัสดีครับ NINJASuperThai ครับ
นี่มาพร้อมกับเพลงใหม่
ใช
ใช่ค่รับ
ไอ้น้องเสือสี่คนนะ
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ครับผมก็เพลงใหม่ของพวกเรา SuperThai นะครับ เป็นเพลงเดบิวต์แล้ว ซึ่งมีชื่อเพลงว่า Run the Show
Run the Show
เอ้
ทำไม ถึงชื่อเพลงนี้อะ
Run the Show
อะไรนะครับ
ใช้ชื่อเพลงนี้
อ๋อ เพราะว่าต้องบอกว่าเราสี่คนเป็นน้องใหม่ในวงการเนาะ กับเพลงเดบิวต์ครั้งนี้เราก็รู้สึกว่าเราเองก็อยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดัน T-Pop ให้ไปสู่เวทีระดับโลกแล้วก็เติบโตขึ้นในอนาคตต่อไปด้วย เราจึงใช้คำว่า Run the Show ต่อจากนี้ครับ พวกเราเองก็อยากจะสร้างสีสันให้กับวงการ T-Pop มากขึ้นด้วยครับ
นี่
เพลงเนื้อหามันเป็นแบบไหนครับผมเนื้อหา
<laughs> คือเพลงนี้ครับพวกเราตั้งใจว่าเราวางคอนเซปต์เพลงนี้เอาไว้คือ เราต้องการจะโชว์ตัวตนบุคลิกของพวกเราแล้วก็ความเป็น SuperThai ออกมาในเพลงนี้ให้มากที่สุดเพราะว่า เพลงแรกอะ Generate ของพวกเราอะคือเราโชว์ความสามารถไปแล้ว
อืม
ซึ่งเพลงนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้ทุกคนเห็นมุมที่เป็นตัวตนของพวกเราบ้างว่าแบบพวกเราเป็นคนยังไงซึ่ง เราก็เลยทำเพลงนี้ออกมาก็คือ Run the Show โดยที่ เราขาย character เลยเพลงนี้จะมีความสนุกสนานครับมีความตลกมีความแปลกมีความฉีกบ้าๆบอๆทุกอย่าง
อืม
แปลก
ใช่มีความแปลกอยู่ในนั้นซึ่งก็ตรงกับคอนเซปต์ที่เป็นตัวพวกเรามันคือแบบ SuperThai คือสิ่งนี้เลยคือเพลงนี้เลย
อ่ะไม่ อ่ะไม่งั้นถามไอ้เสือแต่ละคนความแปลกของเราคืออะไร อ่ะเสื
ที่เราบอกว่าเออต้องแปลก
อตัวแรกความแปลกของเราใน
ความแปลกอะครับ
อ่ะตอนแรกแปลกละเอาไม่ใช่
จริงๆ ตอนแรกก็ไม่ค่อยแปลกแล้วครับ แต่ว่าอยู่กับเพื่อนๆแล้วก็โดนหล่อหลอมมันก็เริ่มแปลกขึ้นครับ
กลายเป็นแบบนั้นไป
เดี๋ยวนะเราบอกว่าเป็นสังคมหล่อๆตัวจริงเราไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นครับจริง ๆ ครับ ตัวจริงผมเรียบร้อย
จริงๆคนอื่นเขาต้องพูดไม่ใช่เราพูด
<laughs>
คนอื่นเขาจะมองเราแปลกไง อ่ะแล้วทำไม
เข้าใจไหม
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ความแปลกในซิงเกิลนี้ซิงเกิลเดบิวต์เรา
อ่า
ความแปลกในซิงเกิลนี้ผมว่า ฟังเขาเรียกว่าไงอ่ะตอนที่เพลงเราออกสตรีมมิ่งใช่ไหมอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย SuperThai ทำไมรอบนี้ไม่มีดนตรีไทยเลย
อืม
ทีเนี้ยเราก็มีเขาเรียกว่าไงเรามาใน part ของท่าเต้น
อ่า
ซึ่งถ้า dance performance หรือว่า dance practice ออกทุกคนน่าจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น
ใช่
เรามาในการแหวกแนวก็คือเราเขาเรียกว่าไง infuse ในการแบบ fusion
อืม
ท่าเต้นแบบเขาเรียกว่าไงดึงดาวอะไร
ไทย
ไทยสไต
อย่างเงี้ยไทย
สไตล์
ล์ท่าไทยสไตล์
สไตล์ เข้ากับฮิปฮอป
เยอะ
ทำไมต้องเป็นท่านี้อ่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่า พอดนตรีเราไม่ได้ใส่ดนตรีไทยลงไปในเพลงเหมือน Generate แล้วครับ เราก็อยากจะใส่ความเป็นไทย เข้าไปใน part ของดนตรีเพลงนี้มากขึ้นเราก็เลยคุยกันว่าโอเค
อืม
อะไรที่เราสามารถใส่ได้อีกบ้าง นอกจากแบบว่า character ของพวกเรา มันก็คงเป็นท่าเต้นที่ชัดเจนที่สุดแล้ว ที่จะสื่อสารให้ทุกคนเห็นว่านี่คือไทยสไตล์อย่างแท้จริงของพวกเราด้วยเช่นกัน
ต้องครับ
อ่ะอย่างนั้นคืออ่ะดึงดาวเสือเรา
อืม
อ่ะ
ใช
เลย
ทำทำท่าเสือเหมือนเสือของเรา
่
character เราแล้วดึงดาว
character เราแล้วดึงดาว character เรา
เอ้ย
อันนี้ดึงดาวหรือตะกาย
อันนั้นของพี่ไทยของอันนั้นของพี่นัทหรือเปล่าไอเนี้ยอันนี้มันน่ารักเกินไปนะของ
ตะกายเอาออกแนวตะกาย
เออน่ารักเกินไปคุณ
คุณน่ะ ของคุณคุณต้อง cool กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
ของคุณมันต้องแบบเอะ
เออเออ
เอาวะเอาวะเอาเอ้ย
เออ
เออไม่เป็นไรอีกสามคนก็ต้องทำเหมือนกัน
อ้าว
ให้คนเริ่ม
เอาก็
เพลงไทยเพลงไทย
โห
เอาเพลงไทยของเราอ่ะความแปลกในของเรา
ครับผม จริงๆผมน่าจะปกติสุดแล้วแหละเออในเพลงนี้คือปกติเพราะว่าคนทั่วไปไม่คนทั่วไปเขาแปรงฟันนอกบ้านกันอยู่แล้ว
แป๊บแป๊บพี่เพลง พี่เพลง พี่ได้ยินที่พี่สื่อถามเมื่อกี้ไหมเขาบอกว่าให้คนอื่นบอก
อ่าใช่
ใช
ไม่ใช่ให้ตัวเอ่งพูด
ไม่เพราะส่วนมากคนที่บอกว่าปกติอ่ะ
ไม่
จะไม่ปกติ
เออจะไม่ปกติ
ไม่ปกติครับคือแบบคนทั่วไปก็ถือแปรงสีฟันอันใหญ่เท่านี้แปรงฟันอยู่นอกบ้านเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า
เออ
เอออันเนี้ยปกติเห็นปะไม่มีอะไรแปลกเลย
อันนี้ต้องให้คนอื่นพูด
ดีช่วยกันดึงสตินอกจากดึงดาวดึงสติกันด้วย
ครับผม ดึงดาวไม่พอดึงสติด้วยตอนนี้
ประมาณนั้นนะครับก็คือใน MV มันก็จะมีความแปลกความฉีกเหมือนที่เราบอกซึ่ง
อืม
ก็ สำหรับของผมนะที่ผมรู้สึกว่าแบบมันแปลกที่สุดในเพลงนี้ก็คือการที่นั่นแหละครับถือแปรงสีฟันอันเท่านี้ พร้อมกับยาสีฟันประมาณนี้
อืม
แล้วก็แปรงสีฟันอยู่นอกบ้าน
แปรงฟันอยู่นอกบ้าน
แปรงฟันอยู่นอกบ้านอะไรอย่างนั้นน่ะ
อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่
มันก็จะมีความฉีกทุกคนก็จะแบบเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะทำไม
ตื่นมารับแดดตอนเช้า
ไปทำอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยก็คือแปลกดีครับสำหรับผมผมชอบ part นี้มาก
อ่ะแล้วเนี่ยถ้าเสือของเรา
ถ้าดึงดาว
ดึงดาวเหรอครับ
เออ character เสือของเราแล้วถ้าดึงดาว
แบบ เพลงไทยเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ย ยากเลยอ่ะ
อืมยากเลยอ่ะอืม
เป็นแต่ดึงหน้า
นั่นนะเข้าทางถนัดซะแล้ว
ๆโอ้แล้วใส่หน้าฉันด้วยนะ
ดีนะฉันนั่งตรงนี้นะ
อะไรนะ
คำถามต่อไปครับ
เป็นอะไรที่แบบ
นะ
พี่นัทแปลกๆของนาย
ความแปลก
ของผม
เนี่ยแปลกแล้ว
แปลกไหม
เอาผมแปลกแล้วเหรอครับ
ได้แล้วเมื่อกี้ได้
โหยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ของผมมันจะเป็น feel แบบว่าเขาใส่ใน scene ของผมอะ character มันชัดมากก็คือเป็นเด็กขี้วาย ใช่แล้วก็ถ้าดึงดาวผมอะ ผมต้อง keep character หรือว่า
ดึงดาวแบบพีนัทอะ
ดึงดาวแบบพี่นัทอะ
ดึงดาวผมเหรอครับ
เสือสุดหล่อเขาดึงดาวกันยังไงอะ
ดึงยังไงก็ให้มันหล่อเออดึง
เอออยากเห็นคนหล่อดึงดาวอะดึงยังไงอะ
เพราะว่าซิงเกิลแรกของเรา character มันหล่อไง
อ่ะอันนี้คนอื่นพูดแล้วนะ
เคมด้วย
ไวซะด้วย
เคมด้วย
ไวซะด้วย
อ๋อแสดงว่าพี่นัทยอมรับใช่ไหมซิงเกิลนี้ว่าเราหล่อจริง ราะว่าตอนแรกซิงเกิลแรกเขายัดเยียดหล่อเราก็เขิน
เออ เออ
มันก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาครับ
ก็พอตัวคร
ใช่ก็พัอตัวก็พอตัวนะครับผม
บ
นี
อ่ะดึง่ดาวแบบเสือของเราเสือชมพูเราอ่ะเราหล่อ
ขอโทษ
สะกิดเพื่อนทำไมได้
อันนี้คุณต้องใช้พื้นที่เหรอครับ
อู้ อู้
เออ
อู้
ก็ยัง keep character ความแปลกอยู่ดี
ไม่เก็บไว้เรื่องความหล่ออยู่คือผมไม่อยากแปลกมากครับแต่มันแปลกเกิน
นินจา
อ่านี่ดูอ่ะ
อันนี้
ความแปลก จบอย่างของเรา
จบแล้ว
เจ็บก็เอาจบแล้วครับ จะบอกว่าเป็นที่คาดหวังของเพื่อน
เออ
พวกคุณมาเหนือผมจะเหลืออะไร สำหรับผมเพลงนี้ต้องบอกว่ามันแปลกในหลาย ๆ มิติเนาะทั้งในเรื่องของตัวเพลงด้วยคือ มันเหนือความคาดหมายมากตรงที่ว่าทันทีที่เราต้องอัดเพลงนี้แล้วมันเป็น EDM ผมรู้สึกว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าจะมีเสียงเราอยู่ในดนตรี EDM แบบนี้ มันเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างใหม่พอพูดถึง
อืม
T-pop แล้วอะดนตรีป๊อปมันคือดนตรีที่ ฟังง่ายฟังสบายอายกตัวอย่าง Generate เห็นภาพง่ายสุด อันนั้นก็เป็นเพลงที่ฟังค่อนข้างง่าย แบบฟังได้ขับรถฟังได้แต่แบบพอมันเป็นเพลงนี้ปุ๊บ ร่างกายเรามันต้องขยับด้วยอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบเรามันตื้อตาตื้อตื้ออะไรอย่างนั้น
ร่างกายฉันเป็นอะไรเนี่ย
ตัช
ใช่ไหม
ตัช
พี่ๆได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมขออนุญาตขายตรงก่อนเลยก็
<laughs>
แล้วก็เพลงนี้ความแปลกอีกอย่างหนึ่งของมันคือสไตล์ของ MV ครับเพราะว่ามันเป็นสไตล์ที่มันเป็นความตลกแต่มันก็มีความแฟนตาซีอยู่มากพอตัวเลยแล้วกันก็เป็นอะไรที่ใหม่กับพวกเรามากๆเช่นกันผมรู้สึกว่า
อืม
นี่แหละคือสีใหม่ของพวกเราที่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบไหน แต่พอมันออกมามันกลับกลายเป็นว่ามันคือพวกเราในอีกมิติหนึ่งแล้วกันครับ
So amazing
ใช่ประมาณนี้ครับผมนี่คือความแปลกของผมสำหรับผม
และเสือของเรา
ส่วนเสือของผมเหรอครับ
เฮ้ยนินจาต้องทำสองอันเพราะนินจาเป็นเสือแบบ two-tone
เสือ
เสือ
เออ
ทูโทน
two-tone เหรอครับ
เออเอาฝั่งขวาอันนึงฝั่งซ้ายแบบนึงอะ
เออดำกับ
อ่ะขอม่วงก่อน
ขอม่วงก่อนเหรอครับ
หมุนหมุนเก้าอี้มาหมุนเก้าอี้หมุนเก้าอี้มา
ขอม่วงก่อนเหรอครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขอม่วง
ฝั่งม่วงฝั่งม่วง นี่นะฮะฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วง
ฝั่งอันนี้ฝั่งม่วงนะครับ ฝั่งม่วงอ๋อวันนี้เอาไอ้ตัวเล็กมาด้วยนี่ทุกคนเอาตัวเล็กมาด้วยนะครับ
เดี๋ยวถือไว้ให้ถือไว้ให้
นี่อันนี้เอาเรา
พลิกมาฝั่งนี้เอาฝั่งนี้กันหน้าฝั่ง
ฝั่งม่วงฝั่งม่วงก่อน
เอาขอม่วงก่อนใช่ไหมครับโอเค
ฝั่งม่วงนะครับฝั่งม่วง
มองไง
ดึงดาวอยู่
เอาดึงดาว
เออ อันนี้คือยังไงอธิบายด้วย
ว่าไงจ้าเบบี
feel ไหน feel ไหน
เพราะว่าคนอย่างฉันน่ะ SuperThai อ่ะ จะอยู่ในสายเลือดของทุกคนต่อจากนี้ยังไงล่ะ เพราะว่าพวกเราน่ะ
ยาวซะด้วย
แตกต่าง <laughs> แต่จะบอกให้รู้เอาไว้นะ ว่าพวกเรานี่แหละ
เป็นเสือเบียวอ่ะ
คุยกับใครวะ
จะ run the show ต่อจากนี้ยังไงล่ะ
เออพี่จะถามเหมือนกัน
คุยกับใครวะ
เออ สื่อสารกับใคร
เสือม่วงสีม่วง
เอ๊ะ
สัมผัสได้
เสืออ๋อ
ใช่
คืออ๋อพูดกับอีก side หนึ่งของตัวเอง
เป็นอีก side หนึ่งของตัว
อ๋อสัมผัส
อ่
เอง
ได้สัมผัสกันเอง
า อ่ะงั้นหน่อยขอดูฝั่ง
อ่ะปุ๊บ
อ่ะให้
ขาวหน่อย
หันฟังหันฟัง
เกิดความลุ้นมาอ่ะ
ขอดูฝั่งขาวหน่อย
หันฟัง
หันฝั่งหันขาว
ปึ๊บหันฝั่งหันฝั่งฝั่งขาว
ขออนุญาตยืนนะครับกล้องเก็บหมดไหมไม่รู้ขอยืนก่อนเลย3 2 1 โอ้โอ้ดึงดึง
อืมเออพอไป
ดึง
เอ้ยกลับมากลับมากลับมา
กลับมากลับมากลับมา
โทษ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 
โอ้ย
ประมาณนี้เสือผมมีสองด้านคร
เออเออ
จริงๆด้วยความที่เราแปลกด้วยกันทั้งสี่คนมันเข้าใจในความ
ับ
เอะ
เออนะวันนี้มันเข้าใจไหม
ทุกคนอันนี้คนอื่นก็พูดนะว่าเราแปลก
ในความแปลกของเราพวกเรา
ไม่ถึงเข้าใจว่ายังไงนะครับ
เข้าใจกันเองไหมหรือว่ายังไง
ก็ คิดว่าน่าจะอยู่ด้วยกันได้ดีนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจกัน
ค่อนข้างจะทัน
ทำไมถึงใช้คำว่าคิดนะว่า
ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็ทันกัน
ค่อนข้างจะทันกันขึ้นเรื่อยๆ
ทันกันขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ผมก็เบางานลงเยอะพี่ๆก็โดดเด่นขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยใช่ทุก
จากวันแรก
เขาเริ่ม
วันนี้เขาเริ่มแบบโดดเด่น
แผงฤทธิ์แล้วไง
แปลว่าคนเริ่มต้นความแปลกคือ
คือเราเหรอ
ก็พูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับ
ไม่
แต่มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวไงคุณ
ไม่ก็ดูจากที่เมื่อกี้ดึงดาวของนินจาแล้วทุกคนน่าจะพอคำนวณได้อยู่เนาะ
ก็พวกคุณมาเหนือแล้วผมก็ต้องไปอีกปะ
ฉีกไปฉีก
ต้องฉีกต้องฉีกต้องฉีกหน่อย
อย่างเนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไร
อืม
อืม
เอาจริงเหมือนเนื้อหาเหมือนเป็น introduce SuperThai ครับ แล้วก็เป็นเหมือนความเขาเรียกไงอ่ะ
ต้นแขวใกล้ฉัน
ต้นแขวไกฉันเออไม่ได้จะโม้ดูไว้เลยรู้ไว้เลยของจริงไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
ไม่ต้องพูด
ใช
We are
เยอะ
We are super Thai
่
super Thai you know
SuperThai เออ
ก็ไม่ได้ขี้อวดครับแค่ผมมันเป็นด้านเดียวเฉยๆ
ใช่
ใช่แต่ว่า
นี่ฮะ
story จริงๆที่อยากเล่าในตัว MV ก็คือพวกเราเด็กสี่คนอะจริงๆเราก็ใช้ชีวิตตามปกติแหละแต่ว่าด้วยความที่เรามีความฝันเหมือนกันเราก็เลยมาอยู่เหมือนเป็น
ใช่ ใช่
feel มาอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีวันหนึ่งมีกุญแจพิเศษตกลงมา
อืม
ถูก
มันเปรียบเสมือนโอกาสของพวกเราครับพวกเราก็เลยลองใช้มันแล้วก็เข้าไปในความฝัน
อืม
อืม
แล้วสรุปว่าเป็นความฝันที่ มันเหนือจินตนาการใช่
เขาเรียกว่าเราได้ลองสิ่งใหม่ๆหลายๆ
ใช
ใช่
อย่างกุญแจ
่
เป็นเหมือน
พาเราไปหลายๆที่
กุญแจปลดล็อกประตูที่แบบพาเราไป
ประตูไปไหนก็ได
พบเจออะไรให้ม่ๆใช่
ใช
ใช่
่
ใช่คล้ายๆคล้ายๆประตูไปไหนก็ได้
ครับผม จนสุดท้ายเราก็กลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็
อะ
ต้องดูครับถ้าทุกคนได้ดู MV แล้วอะจะเห็นว่าตอนสุดท้ายอะกุญแจมันยังมีไฟเหลืออยู่
อื
ซึ่งมันก็คือโอเคเราจะเริ่มเดินตามฝันแล้วนะเรากลับมาในโลกความเป็นจริงละ
ม
ยัง spark
ยัง spark อยู่
อะไรเงี้ยใช่ spark เลยเอาแล้วไงเธอ
มันก็เลย
เธอก็แรงไ
ก็แรงไป
นี่
ป
everything have the gimmick นะ
ใน MV อะพูดถึงลุคหน่อยลุคที่ปล่อยออกมา
โอ
โอ้มีห้ลายลุคให้เลือกดู
ใช่
มันถ่ายทอด
คือเราเลือกเองเหรอหมายถึงว่า
เป็นการ อันนี้ใช่อวกาศคือเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเราก็ระดมคอนเซปต์กับ
อ่าใช่
เหมือนนักรบเลย
พี่ๆทีมงาน
นักรบ
ระดม
อย่างชุดที่ทุกคนเห็นอันนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกเลยว่าพวกเราต้องการที่เราจะฉีกแล้วเรา
ค่ะ
หลุดโลก
จะหลุดโลกใช้คำว่าหลุดโลกซึ่งใน MV เนี่ยเราก็จะโผล่กันที่ดวงดาวอวกาศ
เต้นบนอวกาศ
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นชุดแบบว่าเป็น feel เหมือนหลุดโลกแล้วครับอันนี้คือชุดแบบอวกาศอยู่นอกโลก
ใช่
จริงๆยัง
เป็น
ใช่คอนเซ็ปต์
ไม่เต็มชุดนะของเต็มต้องมีหัวอันนี้
ใช่
ใช
ด้วยเพราะว่า
ใช่
่
พวกผมไปถ่ายที่ดวงจันทร์
ใช
อืม่
ก็ถือเข้ากับเราสี่คนดี
ครับผมว่าพอตัวเลย
อยู่แล้ว
มันเป็น astronaut suit ในเวอร์ชันของพวกเรา SuperThai
อ่า
ซึ่งมันก็แบบเท่
เท่
ใช่
แล้วก็สดใสในเวลาเดียวกัน
ก็ลุคนี้เป็นลุคที่ปล่อยออกมาเราปล่อยออกมาเป็นคอนเซปต์แรกเนาะที่ปล่อยออกมาเลยคือเราต้องการให้ทุกคนเห็นความเท่ก่อนพอพูดถึง SuperThai ปุ๊บทุกคนจะแบบเฮ้ยเท่
เออ
ลุคแรกปล่อยมาเท่แน่นอนเพลงสักพักลุคสองปล่อยมาปุ๊บอ้าวชุดนี้
นี่ชุดนี้
อ่าสดใสขึ้นมา
สดใส
น่ารักเลยอ้าวคิด
ก็เลยเป็นแป๊ดๆเลย
เป็นแบบสปอร์ตนิดนึง
ดูไม่ถูกเลยใช่
ชุดนี้
คาดเดาไม่ได้แต่พอตัว MV ออกมาแล้วมันก็มีความแบบอ่ะเราก็เอาทั้งสองสิ่งเนี้ยทั้งสองสไตล์เนี้ยมาผสมผสานกัน
มีอีกชุดหนึ่ง
แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งด้วย
ใช่มีอีกชุดหนึ่งด้วยซึ่ง
เป็นชุดที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของแต่ละคน
อืม
อันนั้นก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นชุด character
ใช่
อันนี้จะเป็นชุดออกแนว street
อืม
street sport นิดนึงแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นชุด character ของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับซึ่ง่
ใช
ในส่วนของชุดที่3เนี่ยมันจะเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไรชุดที่ อยู่ใน โซนของตัวเอง
ใช
อืม
ใช้
่
อืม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 
คำว่าอยู่ในโซนของตัวเองพื้นที่ของตัวเอง
ก็คือ part ใคร part
ใช่ครับใช่ครับเป็นแบบเหมือนแต่ละคนแต่ละสไตล์ของตัวเองที่อยู่ใน
ใช่ใช่ครับใช่
part ของตัวเอง
อ่ะอย่าง MV เพลงนี้ไปไกลถึงประเทศจีนเลยไหมคะ
เออทำไมต้องไปถ่ายทำ
อ่า เป็นเรื่องของ production ด้วยครับที่เราคุยไว้เพราะว่า
ใช่
พูดตรงๆว่าแบบทาง ประเทศจีนเนี่ยเราก็รู้ว่าแบบประเทศเขาเด่นเรื่อง CG ด้วยแล้วเราอ่ะคอนเซปต์เราต้องการที่เราจะหลุดโลกเราต้องการ
ใช่ ใช่
CG เราต้องการ Visual Effect เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเราก็เลยเลือกไปถ่ายทำที่นู่นเพราะว่าเราต้องการ production ที่มีความสามารถเรื่องแบบการทำ CG ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ลอง อีกอย่างก็คือเหมือนเขาเรียกว่าเราก็อยากลองอะไร
ใช
ใช่
ใหม่ๆ
่
ใช่
ใช่ก็เขาเรียกว่าเปิดประสบการณ์ของเราแล้วกัน
ใช่ครับ
ในการทำงาน
แล้วไปถ่ายที่นู่นเป็นไงบ้างเบื้องหลัง
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
โอ้
ดุเดือดอยู่เหมือนกัน
เอ้ย สนุกไหมฮะ สนุกมากๆ
ซิ่งครับซิ่ง
มัน
โคตรซิ่ง
ซิ่ง
มันซิ่งเหมือน
ซิ่ง
โคตร
เดิม
สนุกสนุกแน่นอนอยู่แล้วแต่
ซิ่ง
<laughs>
ว่าที่แน่นอนอีกอันคือซิ่ง
ซิ่ง
ซิ่งมาก
ใช่
คือต้องคือเพราะว่าด้วยความที่ว่าพอมันเป็นต่างสถานที่เนาะมันเป็นที่ต่างประเทศมันทำให้เราต้องแบบว่ารูปแบบการทำงานอากาศสภาพต่างๆมันก็เลยแบบเราจำเป็นต้องปรับตัวให้เร็วที่สุด
อืม
ใช่
ใช่แล้วก็แบบว่าโคชซิ่งอีกแล้วซ้อม3วัน
ไปถ่ายเลย
ไปถ่ายเลยอีกแล้ว
ใช่
ไม่ใช่ว่าเราไม่เตรียมตัวนะพวกเราทุกคนเตรียมตัวทุกฝ่ายเตรียมตัวกันอย่างดี
ยังไม่มีใครถามเลย
ไม่มีใครว่าเลยเลย
เอ้ย
กังวล
เอ้ยแกก็ว่าไป
ไม่ได้ ร้อนตัวนะครับอันนี้
แกก็ว่าไป
ไม่ได้ร้อนตัว
แล้วทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบอ่ะทุกฝ่ายก็เตรียมพร้อมอย่างดีแต่ว่าด้วยความที่ว่าระยะนั้นอ่ะเราก็โปรโมทเพลง
ไม่ได้รับตัวเลย
Generate ด้วย
ใช
อืม
เราค่อนข้างใช้เวลากับ
่
Generate เยอะมากๆแล้วพอมา Run the Show ปุ๊บเราก็เลยต้องมาแบบอ่ะจริงๆมันก็เสร็จนั้นแหละแต่เราก็มาเติมเติมประกอบประกอบจน3วันสุดท้ายด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่
พอไปนู่นก็เหมือนที่บอก SuperThai มี miracle เสมอ
อืม
วันนั้นฝนก็จะตกถ่ายเสร็จซีนหนึ่งปุ๊บสั่ง cut ฝนตกบุ้ม
คือพอดีแบบพอดี
เอ้ย
พอดีครับ
ล้างซีนล้างซีน
มากๆเลย
ล้างซีนพอดีใช่
ใช่ คือแบบคัดปุ๊บตกปั๊บวิ่งหนีเข้ามาอย่างนั้น่เลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช ใช่
คือเราไม่ได้มีแบบ อะไรก่อนใช่ไหมทำพิธีอะไรก่อนใช่ไหม
อ๋อลืมปักตะไคร้ครับ
ไม่
พี่ครับ
<laughs>
เอาจริงนะครับ
ไม่ที่จริง ตะไคร้ขายเหรอ
จริงๆพกไปในกระเป๋าเดินทางครับ
อ๋อ
แสดงว่าเรารู้เราศึกษาสักไอ้ภูมิ
เอาผมพูดเล่นครับผมพูดเล่น
ใช่ใช่ใช่
ไม่นะไม่นะอย่านะเปิดประเด็นนะ
เอาแล้
เอาจริงนะ
ว
นี่จะถามนะ
พวกเราสี่คนอะตั้งแต่เริ่มทำงาน
เออ
ในรูปแบบวงนี้มาเรายังไม่เคยไปไหว้พระร่วมกันเลย อันนี้
ไม่เคยมูเลยเหรอ
เป็นสิ่งเดียวที่นัดกันมาตลอดแต่ว่าเราไม่เคยได้ทำเลย
ใช่
คือ
พูดกันบ่อยมากพวกเราแบบ
ใช่ใช่
ไปทำบุญกันไหม
ไปทำบุญกันไหม
ไปไปมันเหมือนมันเอ๊ะ
ตอนนั้นเหมือนจะสำเร็จแต่ก็มีคนหนึ่งหายไปพอสามคนมาปุ๊บหนึ่งคนไม่ว่างสองคนว่างสองคนไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นที่อะไรแล้วตอนนี้
น่าจะเป็นที่พวกเรานี่แหละ
ใช่มันเป็นที่พวกเรา
แต่ว่าพอเพลงเดบิวต์ปล่อยมาเราก็ตั้งใจว่าอยากไปมูเหมือนกัน
อืมสักหน่อยสักหน่อยเนาะ
โดยปกติในสายนี้ใคร
ไหนๆก็ใช้ชื่อนี้แล้ว
ใครใครใครเชี่ยวชาญบ้าง
เออ ใครเป็นแกนนำ
เอาจริงมันน่าจะคนละรูปแบบ
ใช่
คนละรูปแบบนะ
คนละรูปแบบเลยเหรอ
ใช่ หมายถึงว่ามี
คือเอาแบ่งก่อนครับคือ
หลายศาสตร์
ไม่ตรงนี้ ผมเป็นคริส
อ๋อโอ
กับ
อ๋อ
เคโอเค
ธาดา
โอเคอ่ะ
อันนี้เป็นพุทธ
อ่ะ
พูด
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออว่ะใช่ใช่
เอาใหม่ เอาเราเริ่มแบบอย่างงี้แบบอย่างงี้เอา
พุทธพุทธ ผมเป็นคริส
ไปคิดไปคุยกัน
เมื่อกี้คนเดียว
ไม่แต่แล้ว
เดียวอ่ะ
แต่ผมไม่ผมก็จะพูดว่าผมเป็นคริสที่ไหว้พระได้
อ๋อ
แล้วผมก็ไปไหว้พระกับสามคนนี้มาแล้ว
อ่ะ
ใช่
เออ
แต่นี่ไม่อยู่
ใช่ครับ
แล้วพอวันนี้อันนี้มาชวนจะไปปุ๊บ
ซึ่ง เออ
นี่ก็ไม่ว่าง
ไอ้นี่ไม่ว่าง
อะไรอย่างนั้น
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่มัน
มันก็เป็นอย่างนั้น
เป็นอะไรประมาณเนี้ยแหละครับ
อ่ะอ่ะคุณสามคนมีแนวทางเป็นยังไง
เอาแบบไทยจ๋าเพราะว่าเรา
เออเราเป็น
ใครจับ
แสดงความเป็นไทยซิงเกิลต่อไปต้องแบบว่าชวน
เออ
เออเทวสัมพันธ์เทวสัมพันธ์
ไปมู
ถ้าไทยในสไตล์ของผมอะการพูดถึงการแบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆคือผมเป็นคนอย่างนี้ผมเชื่อในเรื่องของการกระทำมากกว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจเราอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อในสิ่งที่มันจะตามมาหลังจากนั้นมากกว่าถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลาแต่ว่า ผมเป็นคนไม่ค่อยไหว้พระแต่ผมจะไหว้พระในบ้านมากกว่าคือพ่อกับแม่ใช่ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าผมก็ยังรำลึกถึงเขาเสมอในทุกๆการกระทำที่ผมทำแล้วก็อยากให้เขาอวยพรพวกผมทั้ง4คนแล้วก็วง SuperThai ให้เดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีสติปัญญามากพอที่จะแก้ปัญหาในทุกๆอย่างได้แล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตหวังว่าเรา4คนจะยังจับมือกันแล้วก็เดินหน้าต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนี่คือผม
แปลว่าทุกๆวันยาก็จะบอกพ่อกับแม่
ใช่ อย่างวันนี้เดินสื่อผมก็จะยกมือไหว้ก่อนออกจากบ้านว่าแบบพ่อครับแม่ครับวันนี้ผมมีเดินสื่อวันแรกนะกับเพลงเดบิวต์ของพวกเรา SuperThai เพลง Run The Show ถ้าพ่อกับแม่อยู่น่าจะชอบยังไงก็อวยพรให้วันนี้ราบรื่นให้ผมหน่อยนะ
อ่า
อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ของผม
แล้วพี่นะคะ
พี่นานาลูก
ไม่เป็นแบบ
ของผมเหรอครับ
เทวสัมพันธ์ยังไงบ้าง
โอ้มูเยอะอยู่นะครับเพราะว่าที่บ้านก็ชอบมูเหมือนกันแบบว่า
งูเยอะอยู่ใช่ไหม
พระอาจารย์นู้นพระอาจารย์นี้แต่ว่าหลักๆเลยของผมก็คือจะ นับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชนิดหนึ่งแล้วกัน
พูดได้ไหม
จริงๆจริงๆพูดได้นะพูดได้นะพูด
พูดได้นะ
ก็
ได้พูดได้
พูดได้
ผมเป็นคนที่นับถือพญานาคแล้วก็ครอบพญานาคอยู่ด้วยอะไรประมาณนั้นก็ถ้ามีโอกาสก็อยากพาพี่ๆแบบ กลับบ้านไปที่นครพนมแล้วก็ไปปีนเขาไปไหว้นาคีนาคาอะไรเงี้ยใช่
อืม อืม
ใช่เดียวกัน
อืม อ่ะเดี๋ยวมีน้ำมาคุยกับพี่เขานะ
เออ
เออได้
ได้เลยครับ
ของผมเป็นลูกผสมนิดนึงครับ
ลูกผสม
ครับ
ลูกผสมนิดนึงคือคุณพ่อเป็นคริสต์คุณแม่เป็นพุทธ
เออ
ผมถือบัตรประชาชนเป็นคริสต์แต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกผสมก็เลย
ทำทั้งหมด
ทำหมด ทำทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่จริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ไหว้พระบ่อยเหมือนกันไม่ได้มูอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่ก็คือ เอาง่ายๆก็คือเหมือนในโฮกปี๊บเลยครับทำอะไรก็ได้ขอแค่เป็นคนดีแล้วเราก็ไหว้เราประมาณนั้นครับ
ใช่
เก่งเนาะโยงเข้าหกปีบได้ด้วย
เออโยงเข้าโฮกปี๊บเป็นไง
ขายของเก่ง
ขอแค่เป็นคนดี
feel นั้น ผมไม่ค่อยมูเท่าไหร่ไม่ค่อยมูเท่าไหร่
ของผมว่าของผมจะค่อนข้างคล้ายนินจา ที่ ตั้งแต่เกิดมาผมเป็นคนไม่เคยดูดวงเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าผมไม่ได้แบบเชื่อ100%หมายถึงว่าไม่ได้แบบ ปุ๊บเอ้ยมู100%อะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลบหลู่ผมก็ยังสวดมนต์ผมก็ยังอะไรอยู่แต่ว่าก็นั่นแหละก็เราก็ไหว้พระในบ้านก็คือปาหมาก็มีอะไรก็จะแบบเออปามาอย่างนี้ปามาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเชื่อในการกระทำว่า ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีเราจิตใจที่ดีอะไรอย่างเงี้ยผลลัพธ์มันก็จะดีตามมา
ใช่ใช่
ใช่
PNFP
<laughs> เอ้า
ใช่
ENFJ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ซึ่งนั่นแหละครับก็ นะโมนะโมแล้วก็โอเคแล้วครับสบายใจ
อ่ะล่าสุด
เมื่อคืนเห็นว่า
เมื่อคืน
ทำอะไร
ประกาศ
อ๋อ
อ๋อ เมื่อคืนคือการไลฟ์สดแล้วก็ประกาศการเดบิวต์อย่างเป็นทางการของพวกเรา SuperThai นะครับ
และก็ประกาศสำคัญก็คือชื่อ
ชื่อแฟน
แฟนดอม
แฟนดอม
ดอม
ใช่
ใช่
ชื่อว่า
คับบี้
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 ครับบีส
คับบี้
คับบี้
CUBBIES ครับผม
บี
ครับบีส yes
คับบี้
U B
ใช่ครับ
I E
CUBBIES
S
ใช่ มันมาจากคำว่า cub ที่แปลว่าลูกเสือครับ คือพวกเราเป็นเสือ แล้วพวกเราเปรียบแฟนคลับของเราเป็นลูกเสือ แต่ว่าด้วยความที่เขามีหลายคน
เป็นกองทัพลูกเสือ
เดี๋ยวกลัวเขาน้อยใจอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเติม B ตอนแรกเติม
B
BY ไปก่อนครับ แต่ว่า
ตอนแรกเป็นคับบี้เฉย
มีหลายคนก็เลยโอเคเปลี่ยน Y เป็น IES
ใช่คับบี้
มีหลายคนคับบี้ใช่
เป็นแบบกองทัพลูกเสือเป็นแก๊งลูกเสือ
กองทัพลูกเสือ
คือมันฟังดูน่ากลัวนะพอพูดว่ากองทัพแล้วพูดต่อท้ายลูกเสือ
ใช่ ลูกเสือ
<laughs> เป็นแบบ
ครับบี
หน้าเกรงขาม
ภาพลูกเสือเดินมาพร้อมกัน100ตัวไง
เออ
เดินยังไงนะขอท่าเดินหน่อย
ทำไมเดินเงี้ย
เฮ้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวนี้นินจาเบางานแล้วเนาะมีคนเล่นแทนแล้ว
ผมเริ่มสบายแล้วเห็นปะ
<laughs>
โดดเด่นวันนี้โดดเด่น
โดดเด่น
ซึ่งพอประกาศแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้างได้ไปเก็บ
วิ
feedback ไหม
feedback แรกเลยนะครับก็คือแฟนคลับเขียนชื่อผิดกันเยอะมากเลยครับ
เรียกผิดกันละนาวเลยจ้า
<laughs> นั่นแหละ
ตำรวจทาดาลงครับ
นะครับตำรวจลงนะครับผมก็เขียนชื่อกันผิดก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้เราจะต้องประกาศอีกหนึ่งครั้งว่า
ตำรวจทาดาลง
CUBBIES
BIES
เขียนได้ถูกต้องนะครับผม
ครับบีส
Cubbies นะครับไม่ใช่
คัปปีส
กะปิ
ไม่ใช่
คัปเปนีส
ไม่ใช่
ครับนิส
คัปนีส คับบี้นะครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็ไม่ใช่กะปิด้วย
สับสนกันเองนะ
ไม่ใช่ห้ากะปิ
จริงๆมันมีเสียงมาก่อนที่มันจะออกมาเป็นอันเนี้ย
กับบี
หู
เป็นออกเสียงกับตัวอักษรที่ต้องเขียนกันนะ
คือต้องเท้าความก่อนว่าจริงๆ ชื่อเนี้ยเราคิดกันนานมาก แบบว่านานมากๆ เราคิดไปล้ำลึกถึงขั้นที่ว่าแบบ เราเอา alphabet แต่ละตัว มานั่งแบบหาความหมายสมมุตินะครับแบบ C C มันแปลว่าอะไรได้บ้าง
มานั่งหาความหมายแต่ละตัวด้วย
U
คิ้วอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยคือเราหากันเยอะมากแล้วเราก็หาความหมายมาเยอะเป็น100ชื่อได้มั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอเรามาลองเรียกอ่ะเหมือนสมมติแล้วเราจินตนาการภาพ generate ภาพว่าเราอยู่ใน ที่ที่มีแฟนคลับอยู่แล้วเราตะโกนเรียกชื่อเขาเออว่ายังไงครับตึ๊ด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 
ใช่ ใช่
ชื่อมันยัง
ใช่
ไม่ใช่อ่ะมันยังไม่เข้าปากมันยังไม่ใช่จนสุดท้ายเราก็เลย
ใช่
back to basic
ใช่
กลับมาอะไรที่มันดู
น่ารัก
ง่ายๆน่ารักน่ารักไหมครับลูกเสือเฮ้ยทำยังไงให้มันน่ารักขึ้นคับบี้คับบี้เอ้ยมีหลายคนคับ
คับบี้
คับบี้ส
บี้
ใช
โอเค
อ่ะงั้นลองเรียก
่
อ่ะไม่งั้นสอน
ลองเรียกลองเรียก
อธิบายวิธีการสะกดก่อนแล้วก็สอนวิธี
ทีละคน
เอาต้องทีละคน
การเรียกออกเสียงสำเนียง
อ่ะ
ทีละคน
อ่ะทีละคนเป็นสไตล์
พี่ธดากับพี่ไทยอธิบายวิธีการเรียกชื่อกับออกเสียงก่อน
อ่า
เดี๋ยวการออกเสียงจะให้พี่พินัท
อ่า
เป็นคน
โอเค
เรียก
ไม่
เมน
เราถามเขายัง
ขอทีละขอแต่ละคนเนี่ยเรียกคับบี้
อ๋อได้ได้
อ๋อไล่ไปเลยเอาไล่ไปเลยอ่ะ
โอเค
เวลาเรียกเวลา
ใช่
วิธีเรียกแฟนคลับของแต่ละคน
เรียก
โอเคไป
ที่ไงครับ
ใครก่อนใครก่อนพี่ธาดาก่อน
หาได้ก่อนเลยปะ
ของผมนะครับ เน้นอีกทีนะครับ CUBBIES Cubbies baby
เออ
อ๋อ พี่ไทย
อืม
แล้วพี่เพชร
ผมเล่นมุกซ้ำได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้มันครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรก
โอเค
ครั้งแรก
อืม
แต่ถ้าเราซ้ำเราก็จะโดนล้อไปตลอดนะ
เออ
อ้าว อันนี้คนอื่นพูดนะ
ไม่เป็นไรเอานี้แหละ
เรียก
ถือว่ายอมโดนล้อนะ
ครับบี้ครับบี
อู้
โหแล้วของผมว่า
อ่ะพี่ยันก่อนอ่ะเอานี้ก่อน
เก็บพีนัทไว้ก่อน
โอ้
นินจา
ยังคิดไม่ออกเลยปกติเรียกเขาว่าอะไรอะ
ไม่ ไม่ เพราะว่าถ้านินจาเล่นใหญ่แค่ไหน
พีนัทใหญ่กว่า
พีนัทจะต้องไอ้นี่กว่า
นินจา
ไม่งั้นพี่นัทก็จะปิดท้ายสายหล่อเหมือนเดิมนะ
จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เวลา
ได้เวลา
ผมต้องทำยังไงอะ
เอาเราเป็นคนท้าทายเขาเองลงมา
ได้เวลาที่น้องจะเฉิดฉายแล้ว
เออ
โอ้
นินจาขอ Rip and Run ได้ปะ
ท้ออะพอมาทำอะไร
ทำดี
โอเค
มามา
สไตล์ผมนะ
เออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
คา บีสคาบี้
อ่า
ไม่สงสารในด้อมเลยเนอะ
ไล่สเกล
นี่ไงเอามา
เออรบกวนพี่ๆถอยไมค์ออกไปสักประมาณ
ไม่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 
เฮ้ยเราจะไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ไม่ พี่นัทลุกไปตรงนั้น
พี่นัทไปยืนตรงนู้นเลย
พี่ไปนู่น
เออไปตรงนู้น
ไปนู่น
ขออนุญาตสื่อนะครับ
อ่ะถอยไปหน่อยหนึ่งอ่ะโอเคโอเค
ตัวนี้เขามา advance อยู่แล้ว ทุกคนครับพี่ผมได้ฉายาว่า
โอเคโอเค
Visual แห่ง T-pop ก็จริง แต่เขามีอีกฉายาหนึ่งที่พวกเราตั้งให้คือ High Note
Note Chest
Chest
Chest Voice
Voice
Voice และนี่คือ
High Note Chest Voice แห่งประเทศไทยพี่นัท
มอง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 ตรงนี้ครับบี้อยู่ตรงนี้เรียกเรียก
พี่ต้องมี pose ด้วย ต้องยืน pose ท่าด้วย
พี่นัทต้อง
pose ท่า
โอเคไป
ครบสูตรเลย
หนึ่ง
กางขาอีกนิดนึงกางขาอีกนิดนึงเออ
อ่ะ
ทำหน้าเคร่งขรึมหน่อย
ไป
คาบี้ ขอโทษครับ
แล้วก็เป็นปัญหาคอกูในอนาคตอีก ขอบคุณมากๆ
ไม่
คืออันนี้ไมค์เนี่ยตั้งอยู่ชั้น2ก็ได้ยินนะครับ
ขอโทษครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
เรียกแบบนี้
ประมาณนี้
แฟนคลับ ก็ตกใจไปเลย
เป็นการเป่าประกาศนะครับเป่าประกาศเป่าประกาศ
ใช่ตัวถึงเวลาจริงเราก็คงไฮๆประมาณนี้แหละ
นี่คือเสียงคำรามที่ดังที่สุด
ใช่
ประมาณนี้ครับผม
เป็นเสือปอดใหญ่
อ่ะหลังจากเพลงนี้อะลูกเราจะมีแบบเอ้ย
หลังจากนี้มันจะต่อไปมันจะต้องวาง
จะไปยังไงบ้าง
อืม
คอนเซ็ปต์ว่าเป็นไทยยังไงอะไรยังไง
ความ SuperThai
เพราะว่ามันจะต้องมีทุกๆตามคอนเซ็ปต์ชื่อวงของเรา
ก็จริงๆแล้วอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าพวกเราไม่หยุดแค่นี้แน่นอนนะครับยังไงเราก็จะมีโปรเจกต์หลังจากนี้มาอีกเรื่อยๆให้ทุกคนซึ่งก็ ไม่ใช่แค่เพลงเราจะมีทั้งรายการวาไรตี้หรือจะมี Behind the Scene มี Super Cam ที่ทุกคนเคยได้ดูกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อืม
รวมถึงตัวเพลงเนี่ยเราก็ยังยึดสิ่งเดิมก็คือยังไงก็ตามเราจะเป็น SuperThai แบบนี้แหละเราจะไม่เปลี่ยนไปใช่แล้วเราก็จะคงคอนเซปต์ของชื่อ
อืม
SuperThai ออกไปในทุกๆผลงานหลังจากนี้ครับผม
อืม
ใช่
ก็ ยังไม่ spoil อะไรเยอะเอาเป็นว่ารอดูละกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าพวกเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีเนาะแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆผลงานหลังจากนี้ครับผม
ใช่ spoil เยอะก็ไม่สนุกอะเด
ใช้่
ใช่
แต่ต้อง spoil นะเพราะว่าอีกงานหนึ่งงานใหญ่
อุ้
ที่พวกเรากำลังจะ
อุ้
ย
ได้ไปร่วม
ย
ร่วมงานนี้ด้วยก็คืองานอะไรครับ
เว่ยป๋อ Cultural Exchange Night 2025 ครับ
เย้
ไทยจอยแล้ว
เตรียมอะไรกันบ้างคะ
อืม
ซึ่งก็โชว์นี้พวกเรามีส่วนร่วมในโชว์ด้วยเนาะก็ขอบคุณมากๆที่เราแบบเชิญเราไปร่วมโชว์ในงานนี้เพราะว่าพวกเราตื่นเต้นมากแบบว่าเราเห็น line up ที่ออกมาแล้วเราแบบ
มีแต่พี่ๆเบอร์ใหญ่
ว้าว
ใช
ใช่
่
มีเราไปอยู่ในนั้นด้วยก็แบบพวกเราก็ทำเต็มที่มากๆให้พี่นัท spoil ดีกว่าว่า
อ่ะอ่ะปีนัทมา
เป็นไง
หึผมเหรอ
ออกแนวโยนแล้ว
โอเค
โยนเลย
<laughs> เอาจริงมันก็จะมีเอาจริงมันก็บอกได้เนาะเพราะว่า เราก็มี2เพลงแล้วตอนนี้คือเพลง Pre Debut กับเพลง Debut เราทุกคนก็จะได้เห็นเพลง Debut เป็น performance สดๆจากพวกเราจากที่ทุกคนยังไม่ได้เห็นเต็มๆใน
เออ
MV เนาะก็ไม่รู้ว่าตัว Dance Performance หรือ Dance Practice เนี่ยจะออกมาก่อนที่เราจะได้ไปโชว์ในงานหรือเปล่าแต่ก็ถ้ายังไม่ออกก็คุณก็จะได้ดูสดๆในหน้างานวันนั้นเลยครับผมแล้วก็เอาจริงก็มีเซอร์ไพรส์แหละแต่ว่าถ้าบอกมันก็จะไม่ใช่เซอร์ไพรส์
อืม
ก็ยังไม่บอกแล้วกัน
อาจจะเปลี่ยนลุคอะไรกันหรือเปล่านะ
คุณครับคุณนี่ก็พูดเกินไป
ไม่ผมแค่ยกประเด็นที่มันน่าสนใจขึ้นมาเฉย
หรือว่าแบบต่อให้
รอ
dance performance ที่แบบวิดีโอที่ปล่อยออกไป
อืม
อุ้ยของจริงมันจะเหมือนกับในคลิปหรือเปล่านะอุ้ย
อุ้ยเลย
เอ
บ้า
ๆเอ๊ะมันจะมี
๊
กลับบ้าน
รู้สึกอากาศค่อนข้างร้อน
เมื่อยแขน
มันเมื่อยแขนนิดนึง
แม่แขน
เอา
ไปครับ
ก่อนจะไป
จ๋า
ฝากเพลง Run the Show ด้วย
Run the Show โอเค SuperThai เปิดแผงจ้า
ฉันคนแรกสินะ
ริง
ไปครับคุณ
เชิญเลยครับ
โอเคครับทุกคนพวกเรา SuperThai นะครับเพิ่งปล่อยเพลงเดบิวต์ไปสดๆร้อนๆ เมื่อวานนี้เองครับผม ชื่อเพลงว่า Run the Show ครับผมก็สามารถไปฟังเพลงของพวกเราและดู
The Show
MV ของพวกเราได้ทุกๆ streaming platform เลย เพียง search คำว่า SuperThai Official ครับ
แล้วก็พวกเรามี Dance Challenge ด้วยนะครับผมก็ฝากทุกๆคนนะครับไปเข้าไปดูแล้วก็เข้าไปเต้นตามนะครับท่าง่ายมากๆ ทุกคนสามารถเต้นตามได้พี่ๆสื่อตรงนี้ทุกคนก็สามารถเต้นได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเต้นแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ ติด #SuperThai_official แล้วก็เอ้ย
แม่
<laughs> SuperThai_RunTheShow แล้วก็ SuperThaiDebut ครับผม
ขอโทษครับยังใหม่อยู่ครับขอโทษครับ
ขอ
แฮชแท็กเพิ่งมาเมื่อวานครับมีมึนๆนิดนึง
แล้วก็ขอขอบคุณไปยัง Bravo BKK นะครับที่อวยพร
ใช่ครับ Idea Life
ขอบคุณไอเดีย
ใช่แล้วก็ที่นี่ด้วย
Idea Life
ไลฟ์
ที่นี่ด้วยที่ จัดสถานที่ดีๆแบบนี้ให้เราบวกกับสิ่งนี้
ใช
สิ่ง่นี้สิ่งนี้
นี่นะครับ
สวยงามมาก
สวยมาก
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณมาก
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมีภาพแปะอยู่แบบนี้ใหญ่โตมาก
ๆเลย เออ
และหวังว่าจะมีภาพพวกเราขึ้นอีกหลาย
ใช่
ๆ ที่เลยแล้วก็ขอบคุณที่นี่มากๆเช่นกันครับที่
ขอบคุณ Idea Life
ใช่ครับ
ให้โอกาสเรามาครับผมขอบคุณ
ครับ
หวังว่าครั้งหน้าเราจะไม่อยู่แค่หน้าฮอนะครับ
มากๆครับ
หวังว่าเราจะได้โชว์ในฮอ Idea Life
เฮ้ ย คุณครับคุณพูดดี
เอาไป เอาไป
ขอบคุณครับ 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 50 pound
นี่จะร้อง
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูไลฟ์ของพวกเราในวันนี้นะครับ ก็
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะครับที่
ขอบคุณพี่สื่อด้วยครับ
มาดูอะไร
มา
มาฟังเราพูด
สัมภาษณ์พวกเราในวันนี้นะฮะ
ตอนเราพูด30 นาที
ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเค บ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบาย เจอกันเด้อ
ผมยังใหม่อยู่ครับ ขอโทษครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย